อาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับที่พูดถึงความเปราะบางของรัฐบาลเศรษฐา ที่มีข้อครหามีคนนินทาว่าเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดประยุทธ์กับทักษิณเนี่ยนะครับความเปราะบางเหล่านี้หากจัดการไม่ได้จะมีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเป็นอย่างมากครับ ดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ความเปราะบางของรัฐบาลรัฐบาลเศรษฐา ถ้าจัดการไม่ได้มีผลกระทบและก็มีความไร้เสถียรภาพ สิ่งที่ผมพูดนี่คือความคิดเห็นนะครับจากอาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับที่พูดถึงความเปราะบางของรัฐบาลเศรษฐา ที่มีข้อครหามีคนนินทาว่าเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดประยุทธ์กับทักษิณเนี่ยนะครับอาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงเสถียรภาพของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งโดยมีเนื้อหาดังนี้รัฐบาลเศรษฐาภายใต้ เงานายใหญ่ นายทุนเจ้าสัวนายพลเสนานักการเมืองบ้านใหญ่สีเทามีความเปราะบางหลายอย่างครับ หนึ่งความชอบธรรมต่ำ นะครับจัดตั้งขึ้นภายใต้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า ตระบัดสัตย์ นะครับหักหลังประชาชนที่ไปผสมกับพรรคสืบทอดอำนาจของรัฐประหาร สองนายกรัฐมนตรีมีภาวะผู้นำ อ่อนแอ ถูกมองว่าเป็นนายกหุ่นเชิด ของตระกูลชินวัตรขาดอำนาจที่แท้จริงเพราะไม่มีฐานการเมืองที่แข็งแกร่งทั้งภายในพรรคและก็การสนับสนุนจากประชาชนทั้งยังเกรงใจกลุ่มอำนาจเก่าที่ช่วยให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ สาม การจัดตั้งครม.มีได้เป็นไปตามระบบคุณธรรม ตำแหน่งรัฐมนตรีเกือบทั้งหมด ถูกจัดโดยระบบอุปถัมภ์หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าแบ่งโควต้านั่นแหละครับ แบบต่างตอบแทนของกลุ่มเจ้าของพรรค นายทุนพรรคและกลุ่มบ้านใหญ่ทำให้รัฐมนตรีจำนวนมากถูกวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่ง สี่ มีความเปราะบางและสุ่มเสี่ยงต่อการ ต่อความขัดแย้งทั้งภายในพรรคเพื่อไทยเองที่มีสสจำนวนมากไม่พอใจเรื่องการแบ่งกระทรวงและตำแหน่งรัฐมนตรีและความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจจะแย่งชิงผลประโยชน์อย่างเข้มข้น ห้า ถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นรัฐบาล ที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน กับการทับซ้อนของผลประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างขนาดใหญ่ในอนาคตอันใกล้ หก ถูกตั้งข้อสงสัยว่าจะขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มทุนผูกขาดของบรรดาเจ้าสัวกลุ่มอำนาจเก่าและพวกพ้องตนเองยิ่งกว่าประชาชน เจ็ด ปมปัญหาการแก้รัฐธรรมนูญที่กลุ่มอำนาจเก่าไม่ต้องการให้แก้ ข้อที่แปดคือปัญหาตกค้างจากรัฐบาลประยุทธ์หลายประเด็นเช่นการตกต่ำทางเศรษฐกิจ เรือดำน้ำครับ รถไฟฟ้าครับ ค่าไฟฟ้า เหมืองทองประยุทธ์น่ะ ความเปราะบางเหล่านี้หากจัดการไม่ได้จะมีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเป็นอย่างมากครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์